สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยประสบนิกรที่ประสบปัญหายาเสพติด ประหนึ่งแม่ห่วงลูก ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มต้นให้สำนักงานปปส.จัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน
สวัสดีครับผมนายเอกลินลูกจันทร์ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากกครับ บ้านนากกตั้งอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลฉลอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีครัวเรือนทั้งหมดจำนวน 2,285 ครัวเรือน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากกมีคณะกรรมการทั้งหมด 17 คน แยกเป็นชาย 10 คน หญิง 7 คน บ้านนากกเริ่มจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปีพ.ศ. 2548 และในปี 2549 ได้รับพระราชทานเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 8,000 บาท ปัจจุบัน มีเงินรวมทั้งหมดทั้งสิ้น 63,637.55 บาท และได้มีเงินนำมาใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการชุมชนอิ่มใจ เช่น กิจกรรมสวดกลางบ้าน ประจำหมู่บ้าน กิจกรรมเรลลี่ กองทุนแม่ จังหวัดภูเก็ตช่วยเหลือผู้บำบัดยาเสพติดและกิจกรรมต้านภัยยาเสพติด ด้านคณะกรรมการโครงการสร้างคณะกรรมการที่ชัดเจนในปัจจุบัน โดยกรรมการทุกคนมีความเข้าใจและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทั้ง 10 ประการ และมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ เช่น ออกตรวจลาดตระเวนความสงบเรียบร้อยและป้องกันยาเสพติด ช่วยเหลือผู้พิการยากไร้ในชุมชนและผู้ติดยาเสพติด รวมดำเนินการกิจกรรม ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกองทุนแม่ของแผ่นดิน สมาชิกของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากกมีส่วนร่วมในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น ร่วมกิจกรรมประชุม เพื่อขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน อบรมเกี่ยวกับยาเสพติดและแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมให้ลูกหลานเล่นกีฬาต้านยาเสพติด เช่น การชกมวย การมอบทองกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อรับรองว่าครัวเรือนนี้ปลอดยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน เนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาของทุกปี กิจกรรมกีฬาด้านยาเสพติด โดยเรามีจำนวนสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากก ทั้งหมด 80 ครัวเรือน ด้านระเบียบข้อบังคับ มีระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน และคณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในระเบียบและปฏิบัติตามระเบียบ ด้านกิจกรรมการส่งเสริม สร้างความแข็งแรงเรามีการ ประชุมคณะกรรมการกองทุนแม่ประจำเดือนประชุมร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งการประชุมว่าจะมีวาระเกี่ยวกับยาเสพติดทุกครั้งมีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงกองทุนแม่ บ้านนากกมีกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมมีการค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดแบบสันติวิธีอย่างน้อยปีละ2 ครั้งมีฝ่ายรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชลบออกตรวจดูแลความสงบเรียบร้อยในเวลากลางคืนมีการเฝ้าระวังเหตุตลอด 24 ชั่วโมงมีแผนการเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยร่วมกับตำรวจสร้างความมั่นใจในการป้องกันขยายตัวของยาเสพติดแจ้งเบาะแส มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้คนในหมู่บ้านไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและมอบสองธงสัญลักษณ์กองทุนแม่ของแผ่นดินแก่ครัวเรือนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมชกมวยให้แก่เด็กและเยาวชนกิจกรรมส่งเสริมมวยไทยสมัครเล่นกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากกมีกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกปีอย่างต่อเนื่องได้แก่ 1. เงินสมทบจากตู้น้ำหยอดเหรียญ 2. การจัดแสดงคอนเสิร์ตเงินบางส่วนสมทบทุนเข้ากองทุนแม่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากก มีการประชาสัมพันธ์ผล การดำเนินกิจกรรมผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งทางไลน์กลุ่มต่างๆ Facebook และประชุมต่างๆกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากก มีการรับรองครัวเรือนปลอดภัย หลักฐานเชิงประจักษ์โดยจะมีการ ส่งมอบธงสัญลักษณ์กองทุนแม่ของแผ่นดินแก่ครัวเรือนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากก กองทุนแม่ของเรามีการฝากเงินไว้กับธนาคารออมสินสาขาโฮมโปร5แยกฉลองโดยมีคณะกรรมการเบิกจ่าย3คนได้แก่ 1. นายเอกลินลูกจันทร์ 2. นายบุญเจิดพัฒนศรี 3. นายเอกโชติสมัครร่วมกับผมนายเอกลินลูกจันทร์ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากก ผมจะขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนากกหมู่ที่5ตำบลฉลองต่อไปเพื่อให้หมู่บ้านนากกเป็นหมู่บ้านที่มีการเข้มแข็งปลอดภัยยาเสพติดขอบคุณครับ